ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ้าสำหรับมื้อนี้ไม่ต้องอย่างมากมายนะพี่น้องนะครับจัดแล้วครับผม มา เป็นแซลมอนคิง <laughs> นะจัดมาแผ่นหนึ่งครับผม นะจัดมาไม่โอ้ยตอนไงพวด คือสิกินบ่เบิดของเมืองหนังยังไม่ได้ลอกอยู่ <laughs> มื้อนี้ปาดกินสดๆเลยนะพี่น้องนะไม่ต้องอย่างมากมายนะมื้อนี้เด้อ โอ้ น้ำจิ้มนะครับทีเด็ดอยู่นี่อ้าว บักนาวใส่ลงไป บักนาวใส่ลงไป มาพี่น้องมาโอ้ยแมงวันกับ เริ่มมาแล้วแมงวันกันเลย นะปาดสดๆนี่นะ ปาดกินสดๆคือสิคักเนาะ อาจจะปาดบ่งามแน่ กับบ่ต้องเอียงมากมายเลยพี่น้อง เอา ปาดสดๆแบบนี้แหละ เมืองแต่ขนาดก้างยังไม่ได้เอาออก <laughs> ก้างยังไม่ได้เอาออกพี่น้อง กินสดๆกันแบบนี้แหละมันเป็นยังไงมื้อเนี่ย ตอนยังไงเอ็ม เอา กินแบบนี้แหละ มันค่อยแซ่บ <laughs> พี่น้องน้ำจิ้มนะเป็นน้ำจิ้มปลาแดกอย่างเงี้ยผม พี่น้องเห็นปะ เป็นน้ำจิ้มปลาแดกหอมๆนะ ช่วงท้องนะจะเป็นช่วงที่มันโดยปกติของมันอยู่แล้ว เนื้อมันครับผม บ่มีอย่างสดกว่านี้อีกแล้วครับ โอ้ เข้าท่าเว้ย ปาดกินสดๆแบบนี้ก็โอ้ บ่ต้องอย่างมากมายดอก แต่ว่าพื้นคือทรงฝนที่ตกนี่นะ อากาศครึ้ม 2-3 มื้อแล้ว มื้อนี้ปาดแบบสดๆเลยนะ แซลมอนคิง ตอนนี้ประมาณ 1,200 1,200 เอ้ย 1,400 นะครับ ตอนนี้ 1,400 กินสดๆเลย แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เอาก้างออกไหม ผมนึกว่าเขาเจ้าเอาก้างออกเลย บ่ได้เบิ่งนี่นะผมนะ <laughs> บ่ได้เบิ่งเลยครับผม พี่น้องว่าผมบ่ได้กินหอมแบบเที่ย กินอยู่ ตอนลูกเต๋าอะ นี่ ตุ้ยเข้าไป เครื่องนี่โลครึ่ง เครื่องไหนโลครึ่ง ปาดกินสดๆ พี่น้องเบิ่งดูนะ โอ้ตอนแบบ18 คูณ 18ครับผม <coughs> กลิ่นหอมมันเลียน ผมนึกว่าเขาเจ้าหนีบมัน ก้างออกแล้ว บ่ได้หนีบตัวเนี่ย ก้างก้างก้างพี่น้องก้าง มันรักมีก้างอยู่ตัวเนี่ย ผมว่ามีก้างเลย พี่น้องได้ยินเสียงฟ้าบ่ สะใจแฮงอีหลีมื้อนะ บ่ได้กินแบบนี้โดนแล้วนะ เอา <coughs> ตอนอาจจะบ่สวยงามดอกพี่น้องนี่มึงนะ ตอนอาจจะบ่ได้สวยงามนะ แต่ว่าผมบ่ต้องการความสวยงามดอก ผู้ใดสิว่า ว่าพี่จ่าคือบ่สไลด์กินดีๆ เนี่ย มันแล้วแต่ผู้มักนะครับ แล้วแต่สะดวกสบายของแต่ละคน มันบ่คือกัน แบบนี้แหละ เบิ่งลวดลาย เบิ่งเส้นมัน โอ้ สุดดี เบิดเครื่องนึง เอา เดี๋ยวเครื่องนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ดองนะครับเอาไว้ดองกันซีอิ๊ว มันกินไม่เบิดดอกนะครับ เครื่องไง เครื่องไงพี่น้อง เอา จะปาดอันนั่นออกกัน ในความรู้สึกของผมนะ ถ้าถามว่า แซลมอนเนี่ย ประเภทใดที่แซ่บ ผมแนะนำเลย เป็นแซลมอนคิงครับผม ฮะ ถ้าเป็นพวกปลาท่งปลาเท่าเนี่ยก็ มันจะต่างกัน นะครับถ้าผู้ใดนิยมบริโภคนะจะรู้ รสชาติต่างกันหรือของนอร์เวย์เนี่ยนะ มันจะต่างกันเลยนะพี่น้อง โอ้ พอแล้ว นะเบิดเครื่องนึงพี่น้องนะเปียงบักไง นะครับกับบ่ต้องอย่างมากมายดอกนี่ก็จะเอาไว้ไป ดองซีอิ๊วนะครับไปดองซีอิ๊วกิน แซ่บๆคือเก่าแหละนะบ่ได้ถิ่มด้วยเนี่ย นะครับบ่ได้ถิ่ม พี่น้องถามว่าเป็นอย่างพี่จ้าคือ เอามาหลายแท้คือบ่เอามาแค่เปียงเดียว นะครับ เปียงน้อยๆนะครับราคาแพง ถ้าซื้อเป็นเนี่ยเป็นเครื่องตัวแบบเนี้ยมันจะถูกลงมาหลายเติบพี่น้องนะครับคือสาเหตุที่ผมต้อง ซื้อเปลี่ยนเปียงแบบนี้แบบเครื่องเนาะพี่น้องเนาะกับบ่ต้องอย่างมากมายหรอกอ่ะ สะใจแฮงอีหลีนะครับ อาจจะบ่ได้สวยงามนะครับ อาจจะบ่ได้สวยงาม อาจจะจังได๋ล่ะ ก็คือผมมันง่ายๆอยู่แล้วนะครับ สไตล์แบบง่ายๆนะครับ ผมในความคิดของผมนะว่าบ่จำเป็นต้องแล่นะครับ บ่จำเป็นต้องแล่ กินสวยๆนะครับ มันก็ได้รสชาติของแซลมอนที่แท้จริงคือกันนะครับ แล้วแต่มักไผมักมันเด้อพี่น้องนะครับ ก็เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ่ต้องอย่างมากมายเด้อพี่น้องนะครับ จังได๋ก็ต้องขอบคุณเขาครับผมนะครับ ขอบคุณหลายๆ อาจจะมือเปื้อนแน่ ปากเปื้อนแน่ก็เป็นธรรมดานะครับ ของวิธีการกิน วิธีการรับประทานอาหารนะครับ ต้องขอโทษขออภัยหลาย บ่ต้องอหย่างมากมายเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝนเริ่มไล่มาแล้วอีหลีครับผม สิขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้แหละครับผม สวัสดีครับ